บายศรีพิธีบวงสรวงธีมขาวๆแดงๆบายศรีหลัก9ชั้นบายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีตอและบายศรีปากชามพร้อมด้วยถาดรองอาหารและพานดอกไม้มาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำยังไงเริ่มจากพีฐานเสร็จแล้วประกอบรอเอาไว้แล้วก็ไปกินทุเรียนก็ไม่ใช่แม่เอาทุเรียนมาซ่อนเอาไว้ตรงนี้
แม่ก็นั่งไม่ห่างทุเรียนเลยนะ
จะเตรียมประกอบฐานของตอและฐานของปากชามกันก่อนงั้นกูเตรียมโต๊ะรอไว้ก่อนที่จะต้องตำเต็มแน่ๆตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันตระเตรียมชิ้นงานนำดอกพุและดอกรักเสียบลงไปที่ยอดของนิ้วก่อนเตรียมเอาไว้เยอะเลยเวลาประกอบจะได้ง่ายๆส่วนยอดพุ่มเราก็ร้อยกันเองเลือกได้เลยว่าต้องการสีอะไรนำฐานใบสีที่พีทเอาไว้มารวมร่างรอเอาไว้เลยแล้วเราก็จะเริ่มมาประกอบกันทีละช่อทีละช่อประกอบทั้งใบสีพรหมใบสีเทพใบสีตอและใบสีปากชามมากันอย่างละคู่เลยงานนี้ยังไม่จบแค่นี้เพราะเราจะต้องไปประกอบใบสีหลักอีกต่างหากแต่งกันไปเรื่อยๆตอนนี้มาถึงขั้นตอนการเสียบยอดพุ่มใบสีหลักขอบอกว่าระยิบงามตามากที่สำคัญดอกรักก็ดอกพุธใช้เยอะมากเสียบดอกรักก็ดอกพุธก็ยังมืออีกนี่คือเข็มขัดรัดใบสีหลักแต่ละชั้นอย่าเพิ่งดีใจไปที่เห็นตั้งเรียงรายกันอยู่นี้คือยังไม่เสร็จนะประกอบให้เห็นเป็นทรงแต่ยังต้องตกแต่งอีกเยอะใครมีความฝันอยากจะเป็นช่างบายศรีดูรายละเอียดให้ดีแล้วคิดให้เยอะถามตัวเองให้ดีว่าเราจะสู้กับการนั่งทนนั่งนานจดจ่ออยู่กับใบตองและดอกไม้อุปกรณ์อะไรใบสีต่างๆที่จะต้องตะเตรียมและหัวหมุนนั่งต้องอยู่กับสิ่งเดิมๆวนไปวนมาทั้งวันรับได้หรือเปล่าชอบหรือไม่เกิดถ้าชอบและรับได้รีบฝึกเลยและสิ่งที่ช่างบายศรีจะต้องถูกเผชิญต่อไปก็คือการถูกบูลลี่งานนี้สวยงานนู้นไม่สวยเอ๊ะทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะจะต้องเจอกับสภาวะนานาจิตตังแบบสารพัดสารเพเลยนะมึงและจนมานั่งทำงานซ้ำๆอยู่แต่แบบเดิมๆคนเขาก็เบื่อก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปตลอดอัปเดตแบบใหม่ๆอยู่เสมอและต้องอัปเดตการขึ้นลงของวัตถุดิบให้ทันและให้เหมาะสมกับงานและไอเดียที่เราสร้างสรรค์ออกมาดูแบบบายศรีหลักมาทีแรกกูคิดว่ามันจะง่ายคือมันก็ไม่ยากแต่มันเยอะลองนับเล่นๆแค่ยอดพุดเม็ดเล็กๆบนต้นใบสีหลักก็ไปตั้ง 2,000 กว่าดอกแล้วละมึงนี่ขนาดยังไม่รวมดอกรักลองคิดดูซิว่าใบสีและดอกไม้ที่เห็นนี้ทำกันกี่คนอุปกรณ์อะไรทุกชิ้นทำเองทั้งหมดใบสีชุดนี้ผสมผสานการออกแบบที่ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็นใบสีแบบไทยๆและยึดหลักความถูกต้องของใบสีแต่ละประเภทเอาไว้ดูและมีอารมณ์ประมาณแบบโบราณโบราณก็จะมีสีสันเล่นลวดลายและความร่วมสมัยเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการทำใบสีแต่ละอย่างแต่ละประเภทก็จะต้องยึดหลักความถูกต้องความถูกใจของผู้สั่งและความถูกต้องความถูกใจที่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสีสันที่เหมาะกับงานนั้นๆอดทนความเร็วและความชำนาญจำเป็นจะต้องใช้ความสามารถนั้นในการมาทำใบสีทั้งหมดต้องแข่งกับเวลาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ต้องเหี่ยวสู้เขาไว้พรุ่งนี้งานจะเริ่มแล้วจะชั้นสุดท้ายของใบสีหลักแล้วไปแล้วก็รีบแต่งดอกไม้ไปเลยจะได้ไม่ต้องตามไปเขย่งที่ต้นใบสีใบสีงานนี้เป็น9ชั้นถ้าต้องเป็นเขย่งที่ต้นใบสีงานนี้ปวดคอแน่ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้เสร็จแล้วนะใบสีหลักใบสีพรหมใบสีเทพใบสีตอใบสีปากชามยอดขันหมักเบ่งถาดรองอาหารแล้วก็ดอกไม้จัดแจกันเสร็จแล้วปลื้มใจจังเลยสีสันสดใสดูเปล่งพลังแห่งใบสีธีมขาวแดงใครเอาธีมงานแบบนี้ไปถวายรับรองเป็นลูกรักแน่ๆคิดดูแล้วกันเวลาที่อยู่บนโต๊ะพิธีบวงสรวงจะอลังการขนาดไหนสวยงามอลังการวังเวอร์ดูแล้ว VIP สุดๆอย่าลืมกดติดตามเราเอาไว้แล้วกดแชร์ไปเพื่อนๆดูได้ลากับที่นี่กับเอกชัยบายศรี